ไปที่เรื่องของนายกอบจครับติดตามงานที่มอบหมายตั้งเครื่องสูบน้ำเจาะบ่อบาดาลซ่อมถนนลาดยาง จากการที่ท่านพลตำรวจเอกสมศักดิ์จันทพิงค์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดมอบหมาย ให้กับทางรองนายกนะฮะจัดสำนักกองช่างนะฮะ หัวหน้าฝ่ายผู้เกี่ยวข้องออกดำเนินการติดตั้งเครื่องสูบน้ำเจาะบ่อบาดาลซ่อมแซมถนนลาดยางที่ได้รับความเสียหายเนื่องจากน้ำท่วม ล่าสุดก็มีรายงานข่าวจากทางฝ่ายบรรเทาสาธารณภัยว่าได้ประสานงานกับทางองค์การบริหารส่วนตำบลตะเคียนเลื่อน ดำเนินการติดตั้งเครื่องสูบน้ำจำนวนสองเครื่องเป็นที่เรียบร้อยด้านการจุดขุดเจาะบ่อบาดาล ก็ขุดเจาะบ่อบาดาลหมู่ที่แปดบ้านหนองแฟบหนองกระเจาชุมแสง ขุดเจาะความลึกสี่สิบห้าเมตรปริมาตรน้ำเจ็ดลูกบาศก์เมตรให้ประชาชนสี่สิบห้าครัวเรือนหนึ่งร้อยห้าสิบคนมีน้ำดื่มน้ำใช้ ด้านการซ่อมแซมถนนลาดยาง นะครับก็บอกว่าได้ดำเนินการซ่อมถนนลาดยางสายถ้ำบ่อยาถึงบ้านผาสวรรค์ เป็นที่เรียบร้อยแล้วอีกหนึ่งสายที่เชื่อมต่อบ้านดอนเปลงถึงบ้านเขารังหมู่หนึ่งดอนเปลงหนองยาวลาดยาว ก็ติดต่อประสานงานของ สมาชิก สภาอบจเขตอำเภอลาดยาวนายอัตพรแรงกสิกร หากประชาชนได้รับความเดือดร้อนในเรื่องการสัญจรไปมาถนนไม่ดีมีปัญหาเรื่องใดก็ตามในทุกพื้นที่ของจังหวัดติดต่อผ่านสมาชิกสภาอบจก็คือสจในเขตพื้นที่ นะครับทางอบจจะได้จัดหน้าที่ออกไปดำเนินการดูแลแก้ไขปัญหาให้นะฮะ